ห่าก้อม โคตรปอบภาคอีสาน ย้อนไปเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว เมื่อสมัยที่ผมอายุย่าง 20 ต้นๆ ตอนนั้นผมกำลังออกบวชกับพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่แกมีวิชาอาคมแก่กล้า และลูกศิษย์ของท่านอีกสองรูป ท่านนำพวกเราธุดงค์ไปยังเส้นทางที่พวกเราธุดงค์กันทุกปี แต่ปีนี้เหมือนท่านจะพาเดินออกนอกเส้นทาง ไปทางเหนือแถบฝั่งของเพื่อนบ้านเรา พอไปถึงที่หมู่บ้านแห่งนี้ ก็มีเรื่องเกิดขึ้น เป็นที่รู้กันอยู่ว่า ชาวเขาเผ่าพื้นเมืองส่วนใหญ่ พวกเขาจะนับถือผีกันเยอะ อีกพวกจะนับถือศาสนาคริสต์ ส่วนที่นับถือพุทธนั้น จะมีเพียงไม่กี่ครอบครัวเท่านั้น เมื่อพระธุดงค์มาถึง ชาวบ้านที่นับถือศาสนาพุทธ ก็จะนิมนต์ให้เราไปปักกลดอยู่ใกล้ๆ บริเวณหมู่บ้าน นำข้าวปลาอาหารมาใส่บาตรให้ฉัน หลังจากที่ฉันเสร็จแล้ว ชาวบ้านที่นำของมาใส่บาตรก็พูดว่า ท่านจำวัดอยู่ที่หมู่บ้านนี้นานไม่ได้นะ อ้าว ทำไมถึงอยู่นานไม่ได้ อาตมาว่าจะอยู่สัก 3-4 วันได้ไหม เพราะว่าเดินทางมาไกล ค่อนข้างที่จะเหนื่อย จึงอยากจะปักกลดอยู่ตรงนี้ก่อน ที่นี่มันมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น วัวควายเป็ดไก่ในหมู่บ้านนี้ มันตายอย่างไม่มีสาเหตุ ตายอย่างไม่มีสาเหตุ มันตายยังไง คอกของพวกเป็ดไก่วัวควาย ไม่มีร่องรอยการถูกทำลาย แต่บริเวณท้องของสัตว์เหล่านี้ จะเป็นช่องโหว่เข้าไป เหมือนถูกกินเครื่องใน งั้นพาอาตมาไปดูหน่อยได้ไหม พอเราไปถึง จริงดังที่ชาวบ้านบอก บริเวณท้องของวัวมีช่องโหว่เท่าขนาดลูกฟุตบอล ชาวบ้านบอกว่า เมื่อคืนก่อนที่คณะเราจะเดินทางมาถึง วัวควายแถวนี้ก็ยังอยู่กันปกติ เมื่อมองดูรอบบริเวณรั้ว ก็ไม่พบรอยเท้าสัตว์ป่าแต่อย่างใด แต่จะมีร่องรอยบางอย่าง ซึ่งค่อนข้างชัดเจนมาก เพราะว่าบริเวณคอกมันจะมีโคลนตมเยอะ มันเป็นรอยคล้ายๆ เหมือนอะไรกลิ้งเข้ามาในคอก และตรงที่มีซากวัว หลังจากที่พระอาจารย์ดูเสร็จ ท่านก็ไม่ได้พูดอะไร บอกเพียงว่า อาตมาจะขอปักกลดอยู่ตรงนี้สัก 2-3 วันก่อนแล้วกัน เผื่อจะช่วยพวกโยมได้ คนที่นำอาหารมาถวายก็บอกว่า อย่าเลยพระคุณเจ้า ผมกลัวว่าท่านจะเป็นอันตรายเสียมากกว่า พระอาจารย์ก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก หลังจากที่คุยกันเสร็จ เราก็เดินกลับมายังที่ปักกลด คืนแรกที่เราปักกลดอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ ขณะที่ผมกำลังนั่งอยู่ในกลด บรรยากาศโดยรอบนั้นเงียบสนิท ไม่มีทีท่าว่าฝนฟ้าจะตก แต่อยู่ดีๆ ก็มีลมพายุพัดเข้ามา มีลมกระโชกแรง จนต้นไม้ใหญ่ที่ผมปักกลดอยู่ข้างๆ มันเอนเหมือนจะล้ม ผมก็เลยแง้มกลดออก มองไปยังกลดของพระอาจารย์ เห็นท่านยกด้ามกลดขึ้นมาพนมไว้ที่มือ แล้วท่านก็หันปลายด้ามกลดออกพร้อมกับตวัดไปมาสามครั้ง หลังจากที่พระอาจารย์ตวัดกลดเสร็จ จู่ๆ ก็มีเสียงคล้ายๆ คนใหญ่ร้องดัง โอย ณ ตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเสียงของอะไร อาจจะเป็นเสียงลมพัดผ่านช่องไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้ สักพัก เสียงนั้นมันก็เงียบไป พระอาจารย์ท่านพูดลอดกลดออกมาว่า คืนนี้ให้นั่งทำสมาธิอยู่ในกลด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ห้ามออกมาข้างนอกกลดเด็ดขาด แล้วท่านก็เดินเอาปลายด้ามกลดมาขีดเป็นวงกลมรอบๆ กลดของพวกผม และของลูกศิษย์ของท่านอีกสองรูป เสร็จแล้วท่านก็กลับไปนั่งที่กลดของตัวเอง คืนนั้นผ่านไปด้วยดี ไม่มีใครเจออะไร จนกระทั่งรุ่งเช้า ได้มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินเอาอาหารมาถวาย แต่คนที่บอกพระอาจารย์ว่าอย่าพักที่นี่เลย เขาไม่ได้มาด้วย ผมสังเกตว่าชาวบ้านที่เอากับข้าวมาถวาย มีสีหน้าแปลกๆ เหมือนกังวลอะไรสักอย่าง หลังจากที่ฉันเสร็จ พระอาจารย์ก็เลยถามว่า คนที่มาถวายเช้าถวายเพลเมื่อวานนี้ไปไหน ทำไมไม่มา ทุกคนเลยพูดขึ้นมาว่า อยู่ๆ แกก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมา ปวดหนักมาก แกเลยไม่ได้มาด้วย พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า หลังทำกิจเสร็จจะไปเยี่ยมสักหน่อย พอไปถึงเราก็เดินขึ้นไปข้างบนบ้าน เพียงแค่พระอาจารย์ก้าวเท้าขึ้นบันได คนที่อยู่ข้างบนบ้านก็ร้อง โอย ร้องเหมือนคนที่เจ็บปวดและทุกข์ทรมานมาก เมื่อเห็นพระอาจารย์เขาก็ยกมือขึ้นไหว้ แล้วก็บอกว่า โอ้ย ปวดมากเลย แต่พอพระอาจารย์เดินมาถึงตัวเขา อาการปวดก็หายเป็นปลิดทิ้ง พระอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่า อย่างนี้มันแปลก มันจะต้องมีอะไรสักอย่าง พระอาจารย์ก็เลยนั่งคุยกับชายคนนั้น จนได้ความว่า ชายคนนี้เป็นพ่อบ้าน หรือผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้ แล้วพระอาจารย์ก็ถามว่า โยมมีเรื่องขัดแย้งกับใครบ้างไหม ผู้ใหญ่บ้านจึงเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่พระอาจารย์จะธุดงค์มาถึงประมาณ1 เดือน มีผู้ชายเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อจะมาสู่ขอลูกสาวของผู้ใหญ่บ้าน แต่พ่อบ้านปฏิเสธชายคนนั้นไป เพราะพ่อบ้านรู้ว่าชายคนนี้เป็นหมอผีของหมู่บ้านนั้น ไม่ว่าจะมาขอกี่ครั้ง ผู้ใหญ่บ้านก็ปฏิเสธกลับไปทุกครั้ง ครั้งสุดท้ายที่มาขอลูกสาว หลังจากที่ชายคนนี้กลับไป ในหมู่บ้านก็เริ่มเกิดเหตุการณ์แปลกๆ ก็คือ เริ่มมีวัวควายในหมู่บ้านค่อยๆล้มตายไปทีละตัว พระอาจารย์ก็ถามว่า แล้วตัวพ่อบ้านเองได้ฝันแปลกๆบ้างไหม แล้วอาการปวดท้องนี่เป็นมานานเท่าไหร่แล้ว พ่อบ้านบอกว่า เป็นหลังจากที่ผู้ชายคนนี้กลับไปได้ไม่นาน แต่จะมีอาการบ้างแค่บางวัน และทุกครั้งที่มีอาการปวด พอไปเข้าห้องน้ำก็จะถ่ายออกมาเป็นเลือดสดๆ หลังจากที่คุยกันเสร็จแล้ว พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะทำน้ำมนต์ให้อาบ พอหลังจากอาบน้ำมนต์เสร็จ พ่อบ้านก็ยังดูปกติดีอยู่ แล้วพระอาจารย์ท่านก็บอกว่า ขอให้หมดทุกข์หมดโศก แล้วก็ลาพ่อบ้านกลับไปยังกฎ คืนที่สอง บรรยากาศก็เหมือนกับคืนแรก มีลมกระโชกแรง พระอาจารย์ก็ถอดด้ามกลดมาขีดรอบกลดของพระแต่ละรูปเหมือนเช่นเคย พอรุ่งเช้าวันถัดมา มีชาวบ้านกลุ่มเดิมนำอาหารมาถวาย พระอาจารย์ก็สังเกตว่าพ่อบ้านไม่มาอีกแล้ว หลังจากฉันเสร็จ พระอาจารย์จึงไปเยี่ยมที่บ้าน พ่อบ้านบอกกับพระอาจารย์ว่า เมื่อคืนฝันว่าผู้ชายที่เป็นหมอผีของอีกหมู่บ้านหนึ่งมาหา มาบอกว่า ถ้าไม่ยอมยกลูกสาวให้ กูจะกินให้หมดหมู่บ้าน ในมือเขาถือหัวมนุษย์อยู่หนึ่งหัว พอพูดจบ เขาก็โยนหัวนั้นใส่พ่อบ้าน แล้วหัวมันก็หายเข้าไปในท้องของพ่อบ้าน หลังจากที่พ่อบ้านเล่าให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์ท่านก็บอกว่า ห่าก้อม พระอาจารย์ท่านได้ทำน้ำมนต์รดให้พ่อบ้านอีกครั้ง หลังจากรดน้ำมนต์เสร็จ พ่อบ้านก็ดูปกติดี ไม่มีอาการอะไรเหมือนเดิม เราก็เลยกลับมาที่กลด ผมถามพระอาจารย์ว่า ห่าก้อมคืออะไรครับ ท่านก็บอกว่า ห่าก้อมก็เป็นคล้ายๆปอบ คือคนที่เรียนวิชาแล้วผิดครู จนโดนครูทำโทษ กลายเป็นปอบ แต่เป็นปอบที่มีอาคมแก่กล้า จึงเรียกว่า ห่าก้อม ชายคนที่สามารถเลี้ยงห่าก้อม แสดงว่าต้องมีวิชาอาคมแก่กล้ามากกว่าห่าก้อม ในฝันที่เขาโยนหัวให้พ่อบ้าน ตามตำราวิชา แสดงว่าชายคนนี้ต้องไปตัดเอาหัวของคนที่เป็นห่าก้อม แล้วนำไปฝังไว้ที่ใต้บันไดของบ้านเขา เพื่อที่จะสะกดห่าก้อม สมัยก่อน ถ้าคนที่เลี้ยงห่าก้อมต้องการเงินของบ้านคนที่มีฐานะ ก็จะปล่อยห่าก้อมไปกินตับไตไส้พุงของเจ้าของบ้าน ให้เกิดอาการเจ็บปวดแล้วรักษาไม่หาย คนที่เลี้ยงห่าก้อมก็จะบอกว่า ถ้าอยากจะหาย เรียกเงินเรียกทองเท่าไหร่ก็ต้องให้ คนที่เลี้ยงห่าก้อมถึงจะเรียกห่าก้อมกลับคืน แล้วคนที่โดนห่าก้อมกินก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง พระอาจารย์บอก ลำพังแค่รดน้ำมนต์มันคงไม่ไปหรอก เพราะเวลาเรารดน้ำมนต์มันก็แค่หนีไป พอตอนกลางคืนมันก็กลับมาอีก พระอาจารย์เลยปรึกษากับชาวบ้านว่า หมู่บ้านที่เราอยู่กับหมู่บ้านที่หมอผีคนนั้นอยู่ไกลกันหรือไม่ ชาวบ้านก็บอกว่า ไม่ไกล ใช้เวลาเดินไปประมาณ 1 วันก็ถึงครับ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า ให้ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินทางไปยังหมู่บ้านนั้น แล้วแอบไปขุดที่ใต้บันไดของบ้านหมอผีคนนั้น แต่ขอให้ขุดในช่วงเวลากลางวัน แล้วพระอาจารย์ท่านก็ให้ลูกนิมิตเล็กๆ ขนาดเท่ากับลูกแก้ว ติดตัวไปกับคนที่จะไปขุดใต้บันไดบ้าน ส่วนพระอาจารย์จะรออยู่ที่บ้าน พระอาจารย์ท่านบอกต่อว่า ถ้าขุดเจอหัวห่าก้อมแล้ว ให้ห่อใส่ผ้ายันต์ผืนนี้กลับมา พอตกกลางคืน เรากำลังจำวัดอยู่ในกลด ช่วงนั้นประมาณเที่ยงคืนถึงตี 1 อยู่ดีๆ ก็มีลมกระโชกแรงเหมือนคืนก่อนๆ แต่สิ่งที่มันแปลกก็คือ รู้สึกได้ว่าเหมือนมีคนขย่มอยู่บนต้นไม้ที่เราปักกลดอยู่ ขย่มแรงถึงขนาดว่ากิ่งไม้ใบไม้ร่วงมาเต็มพื้นไปหมด และมีเสียงเหมือนอะไรสักอย่างกำลังกลิ้งอยู่บนต้นไม้ แล้วสักพักมันก็ร่วงลงมากลางกองไฟที่เราปักกลดกันอยู่ จนถ่านแดงกระจายรอบบริเวณ ในความมืดผมมองออกไปนอกกลด เห็นหัวคนเป็นผู้ชาย สิ่งที่สังเกตคือ ผมของมันเป็นกระจุกกระจุก เหมือนกับผมของศพที่หลุดออกจากหัว มันอ้าปาก แล้วก็พูดเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ ผมฟังไม่รู้เรื่อง พูดซ้ำไปซ้ำมา ผมก็ฟังไม่ออก ผมมองไปที่พระอาจารย์ เห็นท่านหยิบบางอย่างออกมา ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกัน แล้วท่านก็ขว้างมันออกมาจากในกลด โดนหัวชายคนนั้น มันร้อง โอย เหมือนเสียงที่เราได้ยินในวันแรก ตอนที่พายุมา สักพักหัวนั้นก็กลิ้งหายลงเนินไป ทุกอย่างสงบลง ลมพายุหายไป ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก จนกระทั่งเช้า ตอนเช้า พระอาจารย์กับพวกเราก็เดินไปหาพ่อบ้าน ถามพ่อบ้านว่าอาการปวดท้องยังเป็นอยู่ไหม พ่อบ้านบอกว่าไม่มีอาการปวดท้องแล้ว แต่เมื่อคืนเป็ดไก่ในหมู่บ้านถูกกินเครื่องในอีกแล้ว สิ่งที่แปลกอีกอย่างก็คือ มีรอยกลิ้งบริเวณรอบรั้วเป็ดไก่ของชาวบ้าน จนประมาณช่วงรอฉันเพล กลุ่มผู้ชายที่พระอาจารย์ให้เดินทางไปอีกหมู่บ้าน ก็เดินทางกลับมาพร้อมกับหัวคน เมื่อเปิดผ้ายันต์ออกมา มันเป็นลักษณะหัวผู้ชาย ผิวแห้งจนติดหนังกระดูก ผมเป็นกระจุกกระจุก ตาลึกโบ๋ แต่สิ่งที่แปลกจากศพปกติก็คือ ที่บริเวณปากและฟัน มีคราบเลือดที่ยังสดอยู่ มีขนไก่ขนเป็ดติดอยู่ด้วย พอพระอาจารย์ท่านฉันเพลเสร็จ ท่านก็ทำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์ พร้อมกับใช้ลูกนิมิตที่ให้ชาวบ้านติดตัวไป มาใส่ลงในขันน้ำมนต์ ผมได้ถามกับคนที่ไปขุดว่า ไปถึงก็เจอเลยไหม คนที่ขุดก็บอกผมว่า ตอนไปถึงหายังไงก็หาไม่เจอ ก็เลยหยิบลูกนิมิตที่พระอาจารย์ให้เอามาพนมขึ้นเหนือหัว แล้วบอกว่า ขออำนาจครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยให้ข้าเจอด้วยเถิด อยู่ๆลูกนิมิตก็หลุดร่วงลงจากมือ กลิ้งไปตรงบริเวณใต้บันได ไปหยุดอยู่ที่ใต้โอ่งน้ำ ก็เลยพากันขุดตรงนั้น ปรากฏว่าเจอหัวจริงๆ จึงสามารถเอากลับมาได้ พออาจารย์ท่านทำน้ำมนต์เสร็จ ท่านก็ได้ใช้น้ำมนต์ลดไปที่หัวศพนั้น เสร็จแล้วให้ชาวบ้านนำมันไปเผาทิ้ง และให้สังเกตสถานการณ์ดูอีก 2-3 วัน ว่าจะมีเหตุการณ์เป็ดไก่ตายอีกหรือไม่ สรุปก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก จนเวลาผ่านไป 3-4 วัน ได้มีคนส่งข่าวว่า ชายคนที่มาขอลูกสาวพ่อบ้าน นอนตายอยู่บนบ้าน สภาพศพที่ท้องเป็นรูโบขนาดเท่าลูกบอล และเครื่องในก็หายไปหมด พระอาจารย์บอกว่า เมื่อทำลายหัวของห่าก้อม ก็ทำให้อาคมที่คุมห่าก้อมถูกปลดปล่อย คนที่คุมห่าก้อมตอนนี้ น่าจะโดนของเข้าตัว ห่าก้อมก็เลยย้อนกลับไปเล่นงานจนเสียชีวิต ผมก็เลยถามกับพระอาจารย์ว่า ไอ้คำที่หัวกะโหลกมันพูด มันแปลว่าอะไรครับ พ่อบ้านก็เลยบอกว่า ไอ้คำที่มันพูดน่ะ แปลว่า เรื่องของกู มึงอย่ามายุ่ง สรุปเรื่องราวห่าก้อมก็คือ ผีที่จัดอยู่ในประเภทเดียวกับปอบ คนที่เล่นของแล้วเอาของไม่อยู่ หรือคนที่ผิดครู จะกลายเป็นปอบ แต่เป็นปอบมีวิชาอาคมแก่กล้า เรียกว่า ห่าก้อม เมื่อหมอผีมีวิชาอาคม รู้ว่าคนนี้เป็นห่าก้อมที่มีอิทธิฤทธิ์มากอยู่แล้ว หมอผีก็จะไปตัดหัวของศพมา เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงไว้ใช้งาน ซึ่งลักษณะพิเศษของห่าก้อมที่ว่านี้ มักจะมีแค่หัว หมอผีที่นำหัวห่าก้อมไปฝังไว้ใต้บันไดบ้าน เวลาเดินขึ้นบันได ก็ต้องเหยียบหัวมันตลอดเวลา เพื่อเป็นการข่มห่าก้อมเอาไว้ เมื่อเราขุดขึ้นมาแล้วทำการถอนวิชาอาคม ห่าก้อมก็จะถูกปลดปล่อย จากอาคมที่คุมไว้ ก็กลับย้อนไปทำร้ายเจ้าของมัน นี่แหละคือผลกรรมและผลเสียของคุณไสยมนต์ดำ หมองูตายเพราะงู บางสิ่งบางอย่างที่รู้อยู่แล้วว่ามันจะจบไม่สวย ผลสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ